เอามาให้พ่อนะ เอามาหวา เอามาให้พ่อกินนะ หนูได้ขาบักใหญ่เลยนะ สิแบ่งพ่อนำนะ
เสื้อกางเกง
นะ เอาให้พ่อกินนำแหน่ ให้พ่อกินนะ นะ โอ้ย ยังได้ฮู้ความแท้นี่
อันอาบน้ำ
พู้นเอาให้แม่เบิ่ง แม่กินบ่ ไป
เอาน้ำมันบักกอกถูขี้ไคหูให้ก่อนนี่ ไปเอาน้ำมันบักกอกมาแม่ถูให้
เอาให้พ่อเฮ็ดหยัง เอาไปให้แม่กินนำไป
น้ำมันบักกอกในห้องน้ำให้แม่เบิ่ง
นะ เอามาให้พ่อ อ่ะ หนูเก่ง หนูเก่งเว้ย หนูว่าพ่อเมื่อยนะ
สอง สี่
มานี่
เจ็ด เจ็ด
ก็มาหวา เออ ให้พ่อซะ ให้พ่อบ่ เดี๋ยวพ่อให้กิน พ่อกินก่อน
เอาอันนี้ เพิ่นเป็น
ก็ให้พ่อกินก่อนเป็นหยัง
สำลีบ่มีเว้ย
พ่อบ่กินหมดดอก
ตาลมีบ่
เออ
ตาลมีสำลีบ่ตาล
ให้พ่อกินแหน่จักหน่อย
สำลีบ่
เอามาตั๋วแต่พ่อเนาะ มาให้พ่อเด้อ
ไม่น่าขึ้น
นะ ให้พ่อบ่ บ่ให้นะ สิให้ไผวะ ไป เอาไปเก็บว่าซั่น พ่อสิเมี้ยนให้มา มา มา มา
พอมีไฟ